มิตรภาพและความรักเป็นสิ่งที่หลายคนฝันถึง ซึ่งความน่ารักทั้งหมดนี้ได้เกิดขึ้นแล้วกับซีรีส์เรื่อง A River Runs Through It สายธารมิตรภาพ ความรัก ซีรีส์ feel good ที่นำเสนอถึงชีวิตของวัยรุ่นในตรอกแห่งหนึ่ง ย่านเมืองเจียงโจว ซึ่งมีทั้งเรื่องราวของความสนุก แถมความรักแบบ feel เพื่อนแอบรักเพื่อนสนิทงี้ ใครที่กำลังแอบชอบเพื่อนสนิทแต่ไม่รู้จะทำยังไง เชิญมาดูเรื่องนี้ให้เป็นแรงบันดาลใจ ในการสารภาพรักกันได้นะจ๊ะ sis ขอแนะนำเลย โดยเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากครอบครัวของเซี่ยเสี่ยวจีหลังจากที่พ่อแม่ของเธออยากให้เธอและน้องชายได้ไปอยู่โรงเรียนใหม่ที่ดี และมีชื่อเสียงกว่าเดิม จึงได้ย้ายบ้านเข้ามาอยู่ที่เมืองเจียงโจว แต่ด้วยความไม่คุ้นชินของสภาพแวดล้อม จึงทำให้เซี่ยเสี่ยวจีได้พบกับเพื่อนบ้านในซอยอย่างเฉินหลาง และลู่สืออี้ ซึ่งทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนที่โรงเรียนใหม่ของเซี่ยเสี่ยวจีอีกด้วยสำหรับตัวละครอย่างเฉินหลางนี้ เขามาพร้อมกับตำแหน่งประธานนักเรียนผู้อบอุ่น แถมอ่อนโยน คอยช่วยเหลือนางเอกของเราอยู่ตลอด แต่ต่างกับลู่สืออี้นี่สิดันเป็นจอมมารคอยแต่กลั่นแกล้งเซี่ยเสี่ยวจีเจอหน้ากันทีไรเป็นต้องทุบตีกันทุกที อย่างใน EP แรกหลังจากที่เซี่ยเสี่ยวจีได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ เธอและพ่อกำลังจุดประทัดเพื่อเป็นสิริมงคล แต่ด้วยความที่นางเอกของเรานั้นเป็นคนที่กลัวประทัดมาก เซี่ยเสี่ยวจีเหวี่ยงประทัดไปโดนลู่สืออี้ซะงั้น แม่ของเธอจึงพาไปขอโทษ และลู่สืออี้กลับมีท่าทีกวนประสาท และไม่รับคำขอโทษจากเธอ จนกระทั่งวันไปโรงเรียนวันแรกของเซี่ยเสี่ยวจีเธอดันต้องมาปวดหัวอีกครั้ง เมื่อต้องมาเป็นเพื่อนร่วมห้องของลู่สืออี้และเฉินหลาง แถมยังต้องโดนลู่สืออี้คอยแกล้งเธออยู่ตลอดอีกด้วย การย้ายโรงเรียนของเซี่ยเสี่ยวจีไม่ได้เป็นผลดีกับเธอเลย เพราะเธอนั้นเป็นคนที่เรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ บวกกับเนื้อหาของโรงเรียนใหม่ก็ยากกว่าด้วย โอ้ย ความน่าสงสารของนางเอกของเราเนี่ยยังไม่จบแค่นั้น เมื่อลู่สืออี้เนี่ยต้องการแกล้งเธอต่อด้วยการท้าให้เซี่ยเสี่ยวจีแข่งเรียนกับเปาเปาที่ลำดับคะแนนท้ายห้อง ว่าใครจะสามารถพิชิตคะแนนได้ดีกว่ากัน เฉินหลางจึงอาศัยเป็นติวเตอร์ให้กับเซี่ยเสี่ยวจีเพื่อเอาชนะให้ได้ สุดท้ายแล้วเซี่ยเสี่ยวจีจะเอาชนะได้หรือไม่ต้องคอยลุ้นกันนะคะ sis ขอตัดภาพมาที่ช่วงย้ายเข้ามหาวิทยาลัยของทั้งคู่กันเลยนะคะ เมื่อนางเอกของเราอย่างเซี่ยเสี่ยวจีเริ่มมีใจให้กับเฉินหลาง เพราะพ่อหนุ่มคนนี้ดีกับนางเอกของเรามาก ไม่ว่าจะเป็นติวเตอร์จนสอบเข้ามหาลัยได้สำเร็จ หรือซ่อมรองเท้าให้อีก ซึ่งต่างจากลู่สืออี้มาก ที่เจอหน้ากันทีไรเป็นต้องสู้รบตบตีกันตลอดเว เอเอเอผู้ชายแกล้งแปลว่าผู้ชายชอบ จนวันหนึ่งเซี่ยเสี่ยวจีได้ตัดสินใจพร้อมที่จะบอกชอบเฉินหลาง โดยมีเถาเถาที่เป็นเพื่อนสนิทสมัยตั้งแต่มัธยม แถมยังเป็นรูมเมทตอนมหาวิทยาลัยอีกด้วย โดยเถาเถาจะคอยช่วยสร้างสถานการณ์ให้เซี่ยเสี่ยวจีได้สารภาพรักกับเฉินหลางอยู่ตลอด แต่ด้วยความขี้ขลาดของเซี่ยเสี่ยวจีทำให้พลาดที่จะสารภาพรักอยู่บ่อยครั้ง จนเถาเถาปิ๊งไอเดียให้เซี่ยเสี่ยวจีพับดาวกระดาษบอกรักเพื่อเอาไปให้กับเฉินหลาง แต่เธอดันเอาโหลดาวกระดาษไปใส่ในล็อกเกอร์ของลู่สืออี้ซะงั้น พอลู่สืออี้มาเจอก็แอบสงสัยว่าใครเป็นคนเอามาให้กับเขา จนหวงจุนรูมเมทของเขาบอกว่าเห็นเซี่ยเสี่ยวจีเป็นคนเอามาใส่ให้ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม เป็นใครใครก็คิดว่าเซี่ยเสี่ยวจีกำลังสารภาพรักกับลู่สืออี้อยู่แน่ๆ และใช่ค่ะ พระเอกของเราก็เข้าใจเช่นนั้นแล้วเหมือนกัน แต่ทางด้านเซี่ยเสี่ยวจีก็ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นใส่โหลดาวผิดล็อกเกอร์เด้อ แถมยังมีการแอบไปบ่นกับเถาเถาอีกด้วยว่าทำไมผู้ชายนั้นไม่มาพูดอะไรกับเธอเลย เถาเถาจึงบอกกับนางเอกให้สารภาพรักไปเลย เซี่ยเสี่ยวจีก็ตอบตกลง จนวันที่เฉินหลางแข่งบาสชนะ เซี่ยเสี่ยวจีได้แอบเข้าไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านักกีฬา และได้กอดไปที่ด้านหลังของผู้ชายคนหนึ่ง พร้อมกับเอ่ยปากสารภาพรัก แต่ด้วยความเขินอาย โดยยังไม่ทันได้เห็นหน้าของอีกฝ่าย เธอก็รีบวิ่งออกมา แต่ดันไปชนกับเฉินหลางซะงั้น อ้าว แล้วเมื่อกี้คือใครกัน เธอตกใจมากจึงหันหลังกลับไปดูอีกครั้ง สรุปคนที่เธอสารภาพรักเมื่อกี้ก็คือลู่สืออี้นั่นเอง เอาละค่ะคุณผู้ชม เรื่องราววุ่นๆยังไม่จบนะคะ เมื่อหวงจุนรูมเมทของลู่สืออี้ สังเกตเห็นว่าเขาห่วงหนังสือเล่มหนึ่งมาก จึงแอบไปเปิดดูตอนที่เขาไม่อยู่ ปรากฏว่าในหนังสือเล่มนั้นมีรูปของผู้หญิงสองคน คนแรกคือเถาเถาซึ่งเธอนั้นเป็นแฟนกับหวงจุนนั่นแหละ ส่วนอีกคนก็คือเซี่ยเสี่ยวจีซึ่งหวงจุนก็พยายามเซ้าซี้ให้ลู่สืออี้ตอบว่าทำไมถึงมีรูปของเถาเถาอยู่ในนี้ด้วย เพราะกลัวว่าลู่สืออี้จะแอบชอบแฟนของตัวเองนั่นเอง สุดท้ายลู่สืออี้จึงยอมเปิดใจบอกว่าจริงๆ แล้วคนที่เขาชอบนั้นคือเซี่ยเสี่ยวจีต่างหาก เอ๊ะเอาละค่ะคุณผู้ชม ห้องแห่งความลับของลู่สืออี้ได้เปิดขึ้นแล้ว เรามารอลุ้นกันดีกว่าว่าลู่สืออี้นั้นจะยอมเปิดปากบอกสารภาพรักกับเซี่ยเสี่ยวจีเมื่อไหร่ หรือจะยอมเก็บความลับนั้นไว้ตลอดไป เซี่ยเสี่ยวจีล่ะจะทำยังไง เมื่อเผลอไปสารภาพรักผิดคนเนี่ย ต้องไปติดตามกันแล้วล่ะค่ะที่ monomax ที่นี่ที่เดียว มีให้ชมครบทั้งซาวด์แทร็กและพากย์ไทย บอกเลยว่า feel good สุดๆไปเลย ครั้งหน้าดูค่ะsis จะมีเรื่องไหนมาชวนเล่าให้ฟังกันอีก ต้องติดตามกันนะคะ
หากคุณชอบคอนเทนต์ประเภทหนัง ซีรีส์การ์ตูน กีฬา หรือสารคดี ทั้งจาก HBO Go หรือ monomax ขอแนะนำกล่อง 3BB Giga TV สมัครรับกล่องความบันเทิงได้แล้ววันนี้ที่ 3BB Shop ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ www.3bbtv.co.th/3bbgigatv หรือโทร 1530